2 กุมภาพันธ์นี้เวลา 2 นาฬิกาเป็นต้นไป
ค่ะมาดูกันได้กันค่ะคุณบีค่ะมี2คะแนน คุณฮารุ2คะแนน และคุณเต็งหนึ่งค่ะก็1คะแนนค่ะ ช่วงว้าวว้าวว้าวโดยเครื่องดื่มลิโพวิตามินดีค่ะ เชิญเลย
ในขวดสองใบนี้ มองเหมือนกับผงซักฟอก ขาวๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้อาจารย์ทำเองแล้วเหรอ ลูกศิษย์ไม่ทำให้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่มีใครซักจีวร
ไม่ใช่ เป็นอัฐิ เป็นกระดูก เป็นกระดูกของ สัตว์ทั้งหลาย
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับสู่รายการ Gary to Channel อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ ด้วยฮะ แล้วก็กลับอยู่เกม Minecraft เวอร์ชัน6.2 เห็นว่า เสกนมแป๊บ รำคาญ นมไม่เจอ กิน โอเค โอเคอ่ะฮะ แล้วที่เห็นกันเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ วงจรมันขั้นบันไดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบเนียนๆนะฮะ เนียนๆ เขาเรียกมันเนียนๆนะฮะ เนี่ย ปกติ แป๊บ ไม่ได้ใส่ของเตรียมไว้ เครื่องก็เลยหยุดคลิปแล้วก็ถ่ายต่อ แต่ว่ามันทำไม่ได้เครื่องนี้ มัน ไม่รู้ทำไม โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยรู้นะคะ เดี๋ยวรอให้แม่ซื้อใหม่ก่อน ฮะ ปกติขั้นบันไดปกติจะทำอย่างนี้กันใช่ไหมฮะทำแค่สองขั้นพอ ปกติมันอยู่อย่างนี้กันใช่ไหมฮะ จากนั้น บางคนเขาอาจจะทำอย่างนี้ ให้มันก็เป็นบล็อกไม้ แล้วก็ ปิดกบนะฮะ กบมันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ฮะ
ไม่ใช่ครับผม เป็นน้ำทิพย์ ถูกเป็นน้ำทิพย์ครับอาจารย์ทรงเขาว่านะ น้ำไหลครับ เก็บใส่นี่
ดูฮะ
รอเก็บไว้1 ปี
วงจรจะเป็นอย่างนี้ฮะ พอกดปุ๊บบันไดก็จะออกมาอย่างนี้ มันไม่เนียน มันจะดูไม่สวยฮะ ของผมนี่ ผมทำแบบ เรียกว่าไงอะ ทำไว้อันเดียวไม่ได้ทำก๊อปปี้อันหนึ่งอะ เลยเนี่ย เดี๋ยวผมทำพังไอ้นี่แป๊บ อุ้ย ชะ นี่เป็นส่วนหนึ่งวงจรนะฮะ ขาดอันใด อันใดหนึ่งพังปุ๊บก็อย่างนั้นแหละฮะนี่ฮะทำอย่างนี้ฮะ อันนี้เป็น sticky piston นะฮะ อันนี้เป็น sticky piston
ทุกคนนี่นะครับผมเห็นอะไรอย่าหนี
แล้วก็ผมจะใช้วิธีนี้ฮะนั่นก็คือ
ขึ้นนะครับคนครับ
บล็อก sticky piston นี่จะดันเอาบันไดออกไปแล้วก็มันจะค้างไว้อย่างนั้น และฝั่งนี้ก็ติดเหมือนกันฮะแต่ว่ามันจะ ไม่ดันกลับ ซึ่งง่ายๆคือถ้าเกิดกด ปุ่มตรงนี้ปุ๊บ บันไดก็จะเปิด ฮะเปิด ไปดูกับอันนี้กับอันนั้นดูนะฮะอะไรที่สวยกว่ากัน ฮะอันนี้จะไม่ค่อยสวยเพราะเห็น sticky piston แต่อันนี้จะสวยกว่าฮะ ไม่เห็น sticky piston มันค้างไว้อย่างนั้นเพื่อความสวยงาม สมมุติว่าถ้าเกิดมันผุบเข้าไปอีกครั้งก็ จบเพ มันก็ไม่สวยมันก็เห็นช่องข้างใน ฮะเราไม่เหมือนเดิมก็กดอีกที ฮะบล็อก sticky piston ฝั่งนี้มันก็จะทำงาน แล้วก็มันดันบันไดกลับไปแล้วก็มันก็กลับผุบเข้ามาอีกทีนะฮะ ถ้าเดี๋ยวผมมาสอนฮะ สักครู่พังวงจรพังไอ้ตรงนี้ออกแป๊บเกะกะ ทำเพราะว่าทำเป็นเหมือนกับเล่นแมป ไม่รู้ทำไม เหมือนกันทำไมต้องทำอย่างนี้ ฮะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะฮะลบของก่อน อย่างแรกที่ต้องเตรียมคือ sticky piston 1อันกี่อันก็ได้ฮะ แล้วแต่ความสูงของขั้นบันได แล้วก็ sticky ธรรมดา นะฮะ แล้วก็ redstone repeater redstone torch ปุ่ม button <laughs> พูดผิดแกใช่เปล่าไม่รู้ แล้วก็บันไดอะไรก็ได้ฮะบล็อกอะไรก็ได้ แต่แนะนำเออช่างเถอะ มาแล้ว <laughs> โอ้ยลืมไปแล้ว อ่ะฮะแล้วเรามาทำแล้วเราก็มาสร้างเลยฮะส่วนวงจรอันที่ตกหลุมไปรอบแรกนั่นผมไม่สอนฮะ จะทำตรงไหนดีไกลๆบ้านหน่อย มีฟาร์ม iron golem ด้วย อ่ะฮะอย่างแรกเลย วาง sticky piston แล้วแต่ความสูงของแต่ละคนนะฮะ ผมเอาสูงแค่นี้พอ อย่างนี้ทำให้เหมือนกับ ทำบันไดลับปกติทั่วไปนะฮะแล้วก็วางบล็อก บล็อกบล็อก <laughs> โอ้ย ห้องห้อง <laughs> บ้ามาใหญ่ละ จะได้เสียงทีวีนะฮะคือตอนนี้แม่ผมดูทีวีอยู่ ก็เลยได้ยินเสียงทีวีอยู่เหมือนกัน จากนั้นก็ทำเหมือนกับขั้นบันไดลับแบบเนียนๆนะฮะแบบปิดไม่ให้เห็นขั้นบันได ถ้าเกิดเอาอย่างนี้ไปทำในแมทเนี่ยจะเนียนโคตรๆเลย ฮะทางนี้เสร็จแล้วก็ทำปกติทั่วไป เหมือนเดิมฮะ ปกติ ทำปกติ ทำปกติทุกอย่างฮะแต่มีบางอย่างที่จะไม่ปกติ วาง redstone ให้เป็นแนวอย่างนี้ แปลกแล้วแปลกแล้วดูวงจรแป๊บอ้าวเฮ้ยเมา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  เอิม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  เอิมเอิมเอิมแล้วก็วาง redstone repeater อย่างนี้ฮะส่วน ความเร็วของ redstone repeater ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายมือถ้าเกิดมองอย่างเงี้ย ซ้ายมือหรือคุณที่ขวาทำขวามือนะฮะแนะนำเลยฮะ เตือนอะไรนะฮะถ้าเกิดทำฝั่งไหนให้บันไดออกไปอ่ะ ห้ามไม่ต้องปรับอะไรนะฮะแล้วก็อีกข้างหนึ่งต้องปรับให้สุดฮะสุดเลยนะฮะย้ำนะฮะสุด
ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะเปลี่ยนทำไม
ทำให้เหมือนเป๊ะๆเลยดีกว่าแต่อย่างนี้มันจะมึนๆไปหน่อย แล้วก็ ทำอย่างนี้ ทำไงวะ ทำสร้างเองลืมเอง อ่ะฮะ จะมาสอนดีไหมเนี่ย สอนต่อดีไหมเนี่ย อ่ะฮะทำอย่างนี้ต่อวางวางวาง
เปลี่ยนชีวิตให้โฉบเฉี่ยวด้วยที่สุดของความบาง 4.85 มิลลิเมตรจาก Oppo
แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้
สปอตไลท์ปกป้องใบหน้า
อ่า
นวลเนียนติดทนนานเทลมีภูมิใจ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อุ้ย และ
ด้วยโปรโมชั่น
นี่อย่างนี้เอาแล้วก็ เพื่อความชัวร์ครับผมจะทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยเลยพร้อมกันเลย คุณทำยังไงก่อนก็ได้นะขอให้มันเป็นอย่างเงี้ย
เพื่อนต้องสีไปด้วยกันสีสินเท่านั้นให้เมาอิ่มมันยกแก๊ง สีซิมสีด้วยกันมันสุดทีม
มืดละมืดละสักพักเดี๋ยวก็เช้าฮะ
ชุดแต่งงานในฝันเลยแม่ อยากได้อ่ะขายเท่าไหร่อ่ะ
แล้วทำ ผมขอทำอย่างนี้ก่อนนะว่าเพื่อความชัวร์จะได้ไม่ลืมโอ้ยบางคนอาจจะเห็นแสงน่ารำคาญโอ้ยน่ารำคาญว่ะเอ๊ะ น่ะ ปิด โอ้ยรู้ละอะไร แสงอะไรรู้ละ แสงแฟลช ลืมช่างเหอะ อย่าไปสนใจแฟลชเลยนะฮะ แฟลชติด ก็ว่าอยู่ไฟอะไร ไม่ว่าไฟวอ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  มันรถตำรวจ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วครับผมยังไม่อ่านหนังสือเพราะขี้เกียจ บางที่อาจจะเริ่มสอบใกล้สอบกันแล้วนะฮะแต่ว่าโรงเรียนนี้ใกล้โรงเรียนปิยพงศ์นี่ก็ใกล้สอบแล้ว โอ้ยขอแห้ง ทำไงต่อวะ อ๋อโอเค โอเค ต่อไปก็ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ก็อย่างเดี๋ยวก่อนลองดูก่อน โอเค โอเค อย่างนี้โอเคผ่าน
ช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ
เลข 4
เอาตรงหน้านี่เลยนะ
หน้าเลย
สองท่านใครจะขอหลังล่ะ
ทำอย่างนี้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 โอเค ทดสอบอะไรก่อนแป๊บ คันโยก ชึบ
คุณฮารุแล้วคุณเต็งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
โอ้
โดยบริษัทเมืองทองประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ
ลืม ฮะถ้าเกิดอย่างนี้ติดก็คือถือว่าผ่านฮะ ฮะถ้าเกิดได้อย่างนี้ถือว่าผ่าน เสียงอะไร เสียงโทรทัศน์นะฮะวันนี้ ผมเล่นในโน้ตบุ๊กปกติทุกคลิปผมถ่าย ในคอมแต่วันนี้ใช้ โน้ตบุ๊กเล่นนะฮะ ผิด อะไรตรงนี้จำได้ดี เดี๋ยวทำตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ วาง sticky piston เข้าไปฮะ วาง piston ลงไป แล้ววางอย่างนี้บางคนอาจจะทำเป็นฮะวงจรแบบนี้ วงจรค้าง พอทำตรงนี้เสร็จก็วาง redstone repeater ไว้ตรงนี้ก็ต่อขึ้นไปข้างบน ฮะ แล้วก็ต่อ แล้วก็วางให้ไฟเพื่อความชัวร์ อ่ะนะฮะวันนี้เราคราวนี้เรามาทดสอบกันนะฮะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า โอเคฮะแล้วก็กดอีกที ถ้าถูกเข้าไปก็โอเคฮะผ่านฮะวิธีทำก็ทำดังนี้ฮะ วงจรแบบนี้ใครเคยทำก็ได้ โอเคฮะขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ช่วงนี้รับชมถ่ายทอดสด
นะ ฮะ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ
ฮะ ครับ อย่าหามาให้มันลากเสียง
2014 รอบชิงชนะเลิศ
ฮะ
ระหว่างทีมบีจีซีเทโรศา
สวัสดีครับ